ปัญหาใหญ่2ข้อที่ทำให้คนไข้ไตเสื่อมลงอีกนะคะ ทั้งที่เราอยากจะปรับพฤติกรรมการกินนะบางทีคนไข้ที่ดูแลตัวเองหรือญาติที่ดูแลคนไข้มักจะเจอปัญหา2ปัญหานี้ค่ะ ปัญหาแรกเลยนะคะ ไม่ปรับเปลี่ยนค่ะ ยิ่งถ้าเป็นญาติดูแลคนไข้เนาะยิ่งเหนื่อยเลยนะคะ เหนื่อยกายด้วยเหนื่อยใจด้วย ถ้าคนไข้ไม่เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ เขาไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน พฤติกรรมสุขภาพเนี่ยทำให้ค่าไตเขาฟื้นฟูได้นะ ทุกคนนะข้อนี้เป็นปัญหาใหญ่มากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะสำคัญที่สุดคือเรื่องอาหารนะคะ ปัญหาที่2ค่ะ ก็คือคนไข้จะลังเลสงสัย อันนี้เป็นบ่อยมากๆเลย ว่าที่ฉันกำลังทำอยู่เนี่ยนะคะ จะทำให้ค่าไตของฉันดีขึ้นหรือเปล่านะคะ หรือว่าเอ๊ะมันมาถูกทางไหมมันใช่ทางนี้ไหมคนที่เขาสำเร็จเขาทำแบบไหน ลังเลสงสัยเดินไป5ก้าวถอยมา3ก้าวแบบนี้คนไข้จะไตดีขึ้นได้ยังไงคะทุกคน เพราะฉะนั้นมั่นใจไปเลยค่ะว่าถ้าคุณใช้หลักโภชนบำบัดโรคไตที่สอดคล้องกับแผนการรักษาของคุณหมอ ในโรงพยาบาลที่รักษาคุณที่นักโภชนาการหรือนักกำหนดอาหารเขาแนะนำคุณมานะคะ ให้คุณใช้ทางนั้นแหละค่ะ ดูแลตัวเอง แล้วก็เฝ้าสังเกตนะคะว่าถ้าอาการของคนไข้ดีขึ้นนั่นน่ะคุณมาถูกทางแล้วอย่าลืมนะคะ คุณเป็นหมอรักษาตัวเองนะคะ บ้านเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดเลย แล้วก็อาหารของคุณก็เป็นยาด้วยนะคะ อย่าลืมนะ คุณเป็นหมอรักษาตัวเอง บ้านเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุด อาหารของคุณก็เป็นยาด้วยค่ะ และที่สำคัญอาหารโรคไตให้ไว้ใจอาจารย์เปิ้ลนะคะ